ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ไก่ต้มมาให้ไม่เอา
คุณป้าใกล้ๆบ้าน
คุณป้าใกล้บ้านผมอยาก ได้ซุปไก่ทอดไม่เอาไก่ต้ม
เดี๋ยวคุณป้าดูอยู่ป่ะเนี่ย
มาร้องเพลงของตัวเองดีกว่าที่ร้องไม่เป็น
เดี๋ยวตักแม่ตักให้เนี่ยชามนะ
อ๋อ
ป้า
ครับ
ให้เบลให้เบล
อ้าวอ๋อขอบคุณครับ
ให้เบลของได้อยู่นี่
อ๋อโอเคครับ
มาฟังเพลงเศร้ากันก่อนในช่วงที่นี่นะครับเพลงจะรันไปเรื่อยๆขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูไลฟ์เล่นกันแล้วก็มาร่วมสนุกง่ายๆนะครับใครซื้อของทันไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยไอ้กิ๊บกูขอเช็ดหน้าด้วยดิ พี่ขอทิชชู่กระดาษเช็ดตูดเด็กหน่อยดิที่มันเป็นกระดาษเปียก
อ๋อ
แต่กระดาษเช็ดหมามาดู
กระดาษเช็ดหมาก็ได้
ตักอีกชามไปดิมันไม่ไปเดี๋ยวตักไปให้นะ
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละมันต้องนานี้
กินจะได้แข็งแรง
ขอบคุณครับ
ป้า
แม่กำลังคุยเรื่องไก่เปื่อยอยู่
เออเหมือนเสียงแม่จะเข้านี่
เสียงแม่เข้าอยู่เรื่องไก่เปื่อย
อร่อยอ่ะ เอาไปให้คุณชาลี ครับ
เช็ดออกไหมอันนั้น
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้เราไลฟ์เนี่ย
ออก อย่าจับผมเยอะ อยากทำสิ่งนี้กันอยู่ใช่ไหมไม่ได้ทำหรอกเพราะมือมันเอื้อมออกมาไม่ได้ เขาบอกว่าขอเพลงเรื่องบนเตียงขอเพลงไก่เปื่อยไม่ใช่นะไม่ใช่เพลง
เพลงไก่เปื่อย
เผื่อมีคนอยากซื้อเอาให้มัน
อ่า
ถูกสุดๆเท่าที่มันเป็นไปได้แล้วกัน
ขอคูปองก่อนขอคูปองก่อน
ส่วนใครจะซื้อ
ถามด้วยนะ
11 บาทก็เป็นช่วงที่เราปัก11 บาทแล้วกัน นี่เนื่องจากว่าเพื่อนๆหลายคนอยากซื้อนะ
ตามแคปชั่นครับมาตีกันอ๋อ
สภาพแม่ง เรื่องนี้ก่อนดีกว่า ชอบคุยกันหลังบ้านไม่เคยคุยหน้าบ้านเลยต้องบอกว่าผมเนี่ย นึกถึง FC ทุกๆหน่วยนะไม่ว่าจะเป็น FC หน่วยซิล หน่วยกองหน้ากองหลัง กองตีกองท้ายกองไหนไม่รู้แต่คือเราจะคุยตลอดเรา ผมเนี่ยจะชอบนึก จะกองเกียรติเราแล้วก็มีแต่ไม่เป็นไรผมก็ยังขอบคุณทุกๆคนอยู่เพราะเวลาขอบคุณก็อย่างน้อยเราก็เคยได้เจอกันได้มีความรู้สึกกันดีๆช่วงนึงแล้วก็เกลียดกันช่วงนึงหรือเกลียดกันตลอดไปแต่ว่าก็ขอเน้นว่าแบบผม อยากให้ทุกอย่างมันไปด้วยดีนะผมกลุ่มกว้างก็กำลังมีความสุขในหลายๆอย่างก็อยากให้มีความสุขจริงๆนะครับในหลายๆอย่างเพราะว่าเราก็เห็นตัวอย่างกันอยู่นะว่าถ้า ไม่ได้อยากอะไรให้มันแบบ ไปกันไกลกว่านี้ถ้ากำลังจะมีความสุขกันแล้วก็ปาเนี่ยเรามีความสุขน่ารักน่ารักกันทุกกลุ่มดีกว่ารัก FC เท่าๆกันเกือบทุกกลุ่มนะครับมีบางกลุ่มก็อาจจะรักมากกว่าอาจจะรักน้อยกว่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องการที่ว่าเราอยู่กันมาทั้งนานใช่ไหมอยู่กันมานานกับบางกลุ่มนานมากอยู่กันตั้งแต่เด็กอยู่ตั้งแต่ช่วงกลางหรืออยู่กันมาหลายปีนะครับเราก็พูดกันตรงๆนี่แหละแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เคยแบบอยู่ด้วยกันสนับสนุนกันแล้วก็ อีกเรื่องนึงนะครับที่ผมเห็นเนี่ยแต่ผมเนี่ยจะพูดกันทั้งหลังตลอดแต่อะไรพี่มีอะไรพี่มีอะไรเป็นไรอีกไหมตอนนี้
รอคูปองแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อไม่มีอะไรเป็นไรชิบหายอยู่ใช่ไหมโอเค
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ต้องห่วง
เออ
ทำไมเห็นหน้าพี่แล้วต้องเป็นแบบนั้นน่ะโต
เวลาเดินมา เดินมาแล้วรู้สึกว่า
คือเวลาแบบพี่เบลเดินมานี่คือแบบต้องมีอะไรชิบหายแน่นอนกูทำอะไรผิดแน่ๆเลย ประมาณว่า อ่ะอันนี้มาโหมดของไม่ใช่ FC แล้วนะเอ้ยก็เป็น FC นั่นแหละมีโหมดของพวกชอบ ส่งตัง ส่งสติกเกอร์อะไรมากมายของผมนะจะย้ำนะครับว่าของผมเนี่ยก็ขอเป็นว่าไว้วันไหนผมขายของก็ช่วยอุดหนุนสินค้ากัน ของสำหรับผมนะก็คือการได้สติกเกอร์เนี่ยมันก็ง่ายแหละมันก็ดีแหละจริงๆหรือว่าจริงๆผมจะปรับตัวตั้งแต่วันต้นปีที่ผ่านมานะครับเป็นนักล่าสติกเกอร์ก็คงรวยบรรลัยเละเทะไปแล้วแต่ก็มันอาจจะมีความที่ว่าไม่ได้มีความสุขความคิดที่มันปนๆกลับมากันด้วยก็เลยรู้สึกว่าเราทำงานแลกกับไอ้พวกนี้ดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ทำงานแบบแลกกับอะไรนะคือแบบแลกกับให้เพื่อนๆเอาตังค์มาซื้อของดีกว่าซื้อไปแล้วก็เอาไปแจกคนอื่นก็ได้เนาะใครจะกดสติกเกอร์ถึงอะไรนะพี่
เอาผ่านแล้วมันก็กลับไปคำนั้นอยู่ดี
สติ๊กเกอร์ให้ไปคุณก็เอาไปให้สาวอยู่ดี
ใช่สติกเกอร์ให้มาผมก็เอาไปให้สาวอยู่ดี
อืม
ไปให้สาวให้หนุ่มปุ๊บเวลาไปให้หนุ่มๆไม่มีใครเห็นอะอะไรวะ ก็เลยไปให้สาวเยอะกว่าอะไรวะโคตรชั่วเลยผมอะ
เยอะกว่าประมาณเท่าไหร่
99%
โอเค จะเห็นเหรอ
ไม่ใช่ก็คือผมขอบคุณมีใครบ้างคะ <laughs> หยอกหยอกไม่มีผมไม่เคยไปห้องไหนอยู่แล้ว ก็จะบอกว่าเรื่องหนึ่งที่ผมจากความรู้สึกที่ผม ติดตามมานะ หลาย host หลายคนเนี่ยพอ ถึงจะเป็น MVP นะผมมาพูดกันแบบตรงๆเลยนะวันนี้นะครับผมอาจจะเป็นคำที่ กระแทกใจ เกลียดกันหรืออะไรก็ได้ MVP ก็มีวันตังหมดนะครับอันนี้ผมพูดแบบตรงๆคนจะส่งสติกเกอร์ให้เราไม่ว่าเขาจะรวยแค่ไหนก็มีวันตังหมดนะครับแต่สำหรับผมผมจะเป็นคนหนึ่งที่จะบอกว่าจำไว้นะครับใครที่เคยอยู่ห้องกับผมรู้จักกันนะครับผมถึงวันหนึ่งที่คุณไปตังหมดไม่ว่าจากพ่อเด็กๆคนไหนอ่ะแต่คุณไม่ต้องหายไปนะครับผมอยู่ด้วยกันไปยาวๆนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายคนที่เป็น MVP หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบเปย์สติกเกอร์เนี่ยพอวันที่ว่าอะไรนะถ้าเราพูดแบบตรงๆวันที่คุณมีให้คุณก็คือคนสำคัญวันที่คุณไม่มีให้พวก host บางคนก็ไม่ได้รักคุณหรือว่าแบบก็รู้สึกอยากห่างกับคุณนะครับของผมไม่ต้องห่วงนะครับ ของผมใน MVP ไหนตังหมดไม่มีตังเปย์อยู่ดูกันยาวๆนะครับเพราะผมยังอยากเห็นหน้าพวกคุณตลอดไปนะครับ พูดวกวนแต่เข้าใจอยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
เพราะว่า MVP จากที่ผมเจอหลายคนเนี่ยบางคนพอตังหมด อายนะครับอันนี้คือพูดจริงๆนะพี่พอตังหมดปุ๊บอายไม่กล้าเข้ามาเพราะกลัวคนทักหรือกลัวคนเชิญว่าเฮ้ยทำไมไม่ไป เปย์ทำไมช่วงนี้ไม่มีเปย์นะบางคนก็จะอายก็จะถอยห่างไปหรืออะไรเงี้ยตัวผมบอกเลยว่าวันไหนต่อให้พวกคุณตังหมดหรืออะไรเราก็อยู่เป็นเพื่อนกันมีความสุขกันอยู่ดูกันพิมพ์เล่นด่ากันก็เป็นกำลังใจด้านหนึ่งละพวกเราต้องออกรบนะครับ <laughs> แซวเล่นก็คือมีความสุขอยู่กันให้นานที่สุดมีความสุขดีๆแบบให้ยาวไกลที่สุดนะครับผม ไปกินซุปไก่ บ่นอะไรของผมเนี่ยบ่นไปมันบ่นไปบ่นมาน่ารำคาญจริงๆเลยไอ้แน็กชาลีเนี่ย
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
ได้นะ
อีก4 นาที
เออใช่ ใช่ครับ
อีก4 นาทีอีก4 นาทีขายได้11 บาทพี่
มัน
มันหนึบ
เฮ้ยแต่มันหนึบเนี่ย
เวฟ
เวฟแล้วพี่อันเนี้ยอร่อยจริงนะมันหนึบเนี่ยจะบอกให้ว่า
อ่า
อร่อย อร่อย โจทย์ของเราวันนี้จริงๆเราปฏิญาณกันเลยนะว่าจะไม่ตั้งไอ้ ปักตะกร้าเพราะว่าเรารู้สึกว่า เอ้ยไม่ใช่
เราไม่มาขายของไง
ว่าจะไม่ขายของเพราะเราอยากแจกเฉพาะอยากมาขาย11 บาท แต่มันคงต้องเปลี่ยนไปงี้จริงๆนะผมเห็นหลายคนที่ว่าอยากกดอยากอะไรเล่นเพราะว่าก็คือหนึ่งผมก็ไม่ได้ตังอะไรวันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้อะไรเพราะติดมีแต่ขาดทุนกันหมดจริงๆนะครับวันนี้แต่คือมีความสุขก็คือมันเป็นการที่ว่ามาขอบคุณเพื่อนๆแล้วผมที่ผมจะทำให้ได้คือทำให้มันได้เกือบทุกๆอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์อ่ะทุกๆอาทิตย์อ่ะ
ใช่
ชิบหายก็ทุกๆอาทิตย์อ่ะชิบหายไปด้วยกันอ่ะ
หมดนะหมดตัวเลยนะ
ก็ดูเนี่ยดูแค่นี้เลยวันนี้ทีมงานมาเยอะกันขนาดเนี้ยวันไหนที่ทีมงานไม่มาก็คือแปลว่าหน้าหมดความจริงใจกัน
เออ
ก็คือที่เกียจมาเพราะว่าไม่ได้อะไรแต่ละคนไม่ได้อะไร
ไม่เดี๋ยวบางทีเปิดไลน์แล้วไม่มีคุณก็ได้นะคุณอาจจะไม่มา
แซว ตอนนั้นผมไม่ต้องมาคนก็มากดไปเนี่ย
คือปักตะกร้ามันก็ทำให้เราทำพูดง่ายขึ้นเพราะว่ามันมีกฎที่ห้ามเยอะ
หนึ่งประเด็นเลยตอนนี้ที่เราโดน TikTok แจ้งเตือนมาตลอดตั้งแต่เปิดไลฟ์คือ เราพูดว่าขายโดยที่
ไม่มีตะกร้าใช่
ไม่ได้ปักตะกร้า เดี๋ยวช่องมันจะชิบหายไว้วอดก็เอาเป็นว่า
มัน
นั่นแหละก็ใครจะซื้อ11 บาทรอช่วงเวลาที่มัน11 บาท นั้นจริงๆใครไม่ซื้อไม่ต้องซื้อไลฟ์ผมไม่มีการบังคับซื้อของนะครับผม
จ้ะ
พูดคุยกันสนุกสนุก ด่าทอกันอย่าด่าคำแรงเพราะเดี๋ยวช่องกูบินก็คือพูดคุยกันสนุกสนุกไม่ต้องซื้อของพูดคุยเล่นกันพอแล้วนะครับผมขอปักตะกร้าลอยๆไว้ก่อนแล้วกันแต่ไม่ต้องซื้อนะว่าผมพูดตรงๆต่อไปเป็นมันบดอีกกี่นาทีเราจะมาขาย11 บาทนะพี่
สองครับ
มันหนึบ
มันบดอะไรมันบดไม่มี
มันหนึบ
มันหนึบ เนี่ย
ไอ้ตะกร้า11 บาทให้เล็งอันที่ปักหมุดแล้วกันครับ ที่ลอยขึ้นมาหน้าจอ
รอปักหมุดนะรอปักหมุดนะ
เดี๋ยวมันจะมีช่วงปักหมุดลอยขึ้นมาหน้าจออันนั้นคือ
ง่ายขึ้น 11 บาท
11 บาทค่อยกดซื้อใครกดแล้วเช็คตังค์ถ้ามัน
อย่าวู่วาม
ส่วนที่มันห้อยๆวางอยู่ก็ไม่ได้ลด
ห้อยตะกร้าส่วนใครที่กดแล้วมันไม่ใช่11 บาทมันหมดเวลาก็กดยกเลิกกดอะไรไปได้เลยตามสบายใจชอบ มา3 นาทีไม่ต้องร้องเพลงพูดเดี๋ยวก็หมดละ3 นาที
บอกว่าที่
มันหนึบ มันหนึบอร่อย มันหนึบนี่นะครับมีหลายคนเคยซื้อไปแล้ว อร่อยอร่อยไม่เห็นตะกร้ายังไม่เห็นหรอกเพื่อนเพราะว่า
ยังครับยัง
แม่งยุ่งยากชิบเป่งเลยแต่ว่าเจ๋งอยู่
มันต้องรอเวลาตรงเวลาคูปองถึงจะมา ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นราคาเอ้าไม่ใช่อีกโอ้โหสับสน
อะไรพูดเลยอะไรนะพี่ไม่เข้าใจ
<laughs> พี่ยังสับสนเลยเนี่ย
บ่นบ่น บ่นบ่น
คู่อะไรต่อยกันอยู่เนี่ยตอนนี้ แต่ก่อนเนี่ยผมตั้งแต่4
อันนี้อ่ะ
ปีที่แล้วนะเราก็ไปดูตอนเราไปดูมวยวันตั้งแต่ที่ไหนนะ
อันนี้ผู้หญิงผู้หญิงต่อย
ที่สนามสเตเดียมใหญ่ๆอ่ะ
แล้วคือโอ้โหเวลาเตะกันทีเสียงดังมากนะชอบไปดูนะครับตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้คือย้ายมาอยู่ตรงนี้ละใกล้ตรงนี้มากเลย ไหนดูดิไม่ทันอีกแล้ว แต่มันยังมีคนได้อยู่ใช่ไหมพี่
ได้
ได้ครับได้
ก็วันนี้เรามีตั้ง800 บ้านนะอย่ามองว่ามันน้อยนะเพื่อน <laughs> เพราะว่าพอ <laughs> มันต้องไปซื้อบ้านมันก็เยอะอยู่นะเพื่อนแล้วก็ลูกค้าก็คือเต็มใจให้มาจริงเลย เดี๋ยวนี้จะมีถุงเท้าด้วยถุงเท้าตอน11 บาทก็คือ ของมันดีจริงนะ
เอาไม่ลง ปัด
นี่ ทำไมผมชอบอันนี้รู้ป่ะเพราะว่าผมใส่จริง ไม่ว่าผมจะแต่งตัวแบบ เป็นสูทนะพี่แต่ว่าข้างในรองเท้าผมอะต้องเป็นถุงเท้า แบรนด์นี้
ใช่
ยืดๆแบบนี้นะครับผมเพราะว่ามันดีมากอะถุงเท้าบ้าอะไรมีรับประกันด้วยนี่คือพูดแบบลูกค้าไม่รู้แต่พูดในความในใจไงไม่เคยเห็นมาก่อนถุงเท้าบ้าอะไรมีรับประกันด้วย
ชุด
มึงเคยเห็นไหมล่ะ ถุง
ชุดโคตรเท่ถอดบูทหนังออกมาเป็นลายเนี้ย
คือประเด็นอะ เขามีเป็นเราชอบจัด gift set มาน่ารักน่ารัก
อ่า
แล้วคือประเด็นอะมีรับประกันด้วยยืดหยุ่นคือเอาไปสไลด์ถ้าพอมันขาดแล้วก็สามารถเอา ไปเคลมได้
ใช่ครับ
ยังนึกภาพไม่ออกเลยตอนเดินไปเคลมถุงเท้าอ่ะตั้งแต่ก่อนแม่ถามออกจากบ้านแล้วไปทำอะไรบอกถุงเท้าไปเคลม
อ่าตอน
น่ารักน่ารักน่ารัก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ